ต่อพระองค์เนี่ยพระองค์ก็ต้องติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด
เฮ้ย
ต้องติ๋งแหนดด้วย
มึงเป็นเจ้ามึงเป็นพระเอก
เอ้า
แม่แม่พี่ๆเขาจะดูได้หรือ
ผาภูมิขวัญใจต้องทำได้ทุกรูปแบบแม่แม่อยากดูผาภูมิติ๋งแหนดตบมือหน่อย
เอามือแล้วแม่
เห็นไหม แม่อยากดูผาภูมิติ๋งแหนด เอาแล้วว่าล้างตากันละมึง
แม่ ให้ทำไม่จริงเหรอ
มันขี้อายทำไม่ได้หรอก
วันนี้เพื่อนๆชาวเฟซเข้ามากันเยอะ
ดีแนทจะได้ดังทางเฟซ
สิงเสงี่ยมเขาก็มาดู
เอ้า
เขาจะลือไปทั่วชัยนาทนะ
ปะโทไอ้น้องเจี๊ยบนะมันพลิ้วกว่ากูอีกนะมึง
ฮะ
เออ
จริงเหรอ
ติ๋งแหนดเลย
น้องเจี๊ยบอยู่ไหนกูยังไม่เห็นหน้าเลย
ตะกี้นี่ไง
อ๋อน้องเจี๊ยบเหรอ
เออ
อ๋อขอบใจมาก
อ่ะ
เอาใหม่สิ
ติ๋งแหนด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 มาบอกสิงคาราชามาบอกสิงคาราชาว่านาตยาจะขอขึ้นเฝ้าติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนดอุ้ยเอวไม่ค่อยดีเลยกูทำ
ให้ทำไม่จริงเหรอ
ใช่ให้พลิ้ว ทำไม่ได้แล้วแม่
ไม่สวยอย่าว่าผมนะแม่นะ
ทำไม่ได้
ภูมิที่อายซะด้วย
ขี้อายขี้อายแม่มันทำไม่ได้แล้ว
ติ๋งแหนดไหมพี่
อ่ะได้มิสิก ทำ
ติ๋งแหนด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 
ดูเขา
ผาภูมิ
ทำไมอ่ะ
เอากระจับออกก่อนได้ไหม ไอเนี่ยมันแกว่งไปยังไงชอบโกนว่ะ อ่ะพลิ้วพลิ้วพลิ้ว
ติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนดเอ้าติ๋งแหนดติ๋งแหนดติ๋งแหนด ไปบอกกับนาตยาสิงคาราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
เวลาเนี้ยทำมันคนเดียวเชียว ไม่ห้ามนะ ติ๋งแหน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 มาบอกกับนาตยาสิงคาราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ไอ้บอกสิงห์ราชาองค์นาตยามาขอขึ้นเฝ้า
ติ๋งแหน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 มาบอกสิงคาราชาว่านาตยาจะขอขึ้นเฝ้า
ไปบอกกับนาตยาสิงคาราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
ติ๋งแหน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 มาบอกกับนาตยาว่าจะดัดนาตยาเอีย ไอ้ที่ผายตีไว
แล้วก็เพลงอะไรฉันเนี่ย
ก็
เราจะตีขยุกทำไม
ไอ้ปัญหาน้อยอ่ะ แม่งขยุกรู้อยู่ลิเกไวสูง
จะไปโทษเขาไม่ได้หรอกมึงแก่เอง แก่ลิเกแก่
ไม่แก่รุ่นนี้กำลังงอม
อ๋อเหรอ
ใบบอกเลยว่าไม่ให้
องค์หญิงไม่ใช่เรื่อง